สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรง นับว่าเป็นดาราที่มีความสามารถมากในวงการบันเทิงสำหรับแตงโมนิดา ดาราสาวชื่อดัง ที่ในตอนนี้เธอต้องเป็นโรคซึมเศร้าหลังจากที่เจอพิษศัลยกรรมที่ส่งผลเสียต่อใบหน้าจนมีอาการผิดปกติอย่างเห็นได้ชัด จนกระทบกับการใช้ชีวิตประจำวันและหน้าที่การงาน ซึ่งล่าสุดคุณแอน วรินทร์ได้ออกมาบอกว่าตอนนี้นางเอกสาวแตงโมกำลังเครียดเป็นอย่างมาก ต้องกินยานอนหลับทุกวันและไม่สามารถรับงานแสดงละครได้ เนื่องจากหลังจากศัลยกรรมเส้นประสาทได้ถูกตัดออกไป ซึ่งถ้าสังเกตดูจะเห็นได้ว่าคุณแตงโมเวลาพูด ปากช่วงล่างของดาราจะมีอาการเกร็งและดูไม่เป็นธรรมชาติ และด้วยความเครียดจนทำให้เป็นโรคซึมเศร้า ตอนนี้ก็ทำให้น้ำหนักตัวขึ้นอีกด้วย และในตอนนี้ก็ทำได้เพียงแค่ถ่ายรูปภาพนิ่งเท่านั้น แล้วต้องบอกถ่ายระยะใกล้ เพราะว่ามีการถ่ายภาพระยะไกลหรือถ่ายละครก็จะเห็นได้ชัดว่ามีอาการผิดปกติที่มุมปาก และในตอนนี้ก็พยายามรักษาอาการให้หายเร็วที่สุด ล่าสุดพิธีกรคนดังกล่าว ยังมีการฝากถึงแฟนๆและชาวเน็ต อย่าบูลลี่แรงในตอนนี้ เพราะเธอยังมีอาการเครียดเป็นอย่างมากอยู่แล้ว